<laughs> นั่นเราเปิดคลิปดิ
สวัสดีค่ะเอาเธอทำคลิปอะไรก่อน
ก็มาดูบ้านแม่ไงก็มา
จะดูหลังสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูบ้านกิ๊บเก๋ยูเรกากันนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนมาดูบ้านของแม่กิ๊บเก๋นะคะ ทุกคนแล้วก็ซึ่งบ้านของเราเองก็ไม่มีนะยังเป็นคนเล่ร่อนอยู่เราเล่นบ้านกิ๊บเก๋อยู่อีกหลังนึงนะคะทุกคนก็จะพาไปดูคุณแม่นะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าเราตื่นไม่ทันคุณแม่นะคะคุณแม่ก็ไปรอในเมืองมาก่อนแล้วจังสินะคะก็ยังท่านได้ออกไปไซยูเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็นาโนก็เพิ่งทำสวยเสร็จอะไรอย่างนี้กิ๊บเก๋ก็รอนาโนมา2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วเนาะ ก็จะไปหาพวกแม่ๆกันนะคะ ทุกคนว่าเขาไป ใช้สิทธิ์คนรวยของเขานั้นได้อะไรมาบ้างนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะคะ วันนี้ก็มีเกมดีๆมาแนะนำค่ะ จาก @jk911 นะคะ เป็นเกม Olympus Cat นะคะทุกคน นั่นคือเกมเลี้ยงเพชรนั่นเอง บอกเลยแจ็คพอตแตกบ่อยมาก และที่สำคัญยังมีบริการ TrueMoney Wallet และยังมีแอดมินตอบตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายนะคะ แอดไปเลยค่ะ @jk911 นะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เราก็จะไปถ่ายข้างในนะคะ ว่าพากันทำอะไรอยู่นะคะเสียงมาแต่ไกลเลยใช่
ถ้าก็บอกเมื่อไหร่ก็เอา
นี่นะคะทุกคนนี่แม่ของเราเองนะคะทุกคนอย่าง
เขาก็บอกเมื่อไหร่ก็บอกเอาบ่ได้
บ่ได้สเดย์แม่บอกว่าถ้าไม่มีตังค์ให้ก็จะไม่ถ่ายนะคะ ทุกคนต้องแบบสปอนเซอร์ต้องมา แล้วทุกคนคะมีสปอนเซอร์ให้ไหมจะไปซื้อของให้แม่ๆนะคะทุกคนขอสปอนเซอร์สักคลิปละ50,000ต่อมือ ท่านได้เขาอยู่งามบ่งามบ่งามที่สุดในกูซิมแล้วสองคนนี้เอาคู่เปิดไฟทุกคนคะมืดไหมเห็นบ่พร้อมที่สุดในกูชิมนะคะ พี่สาวกิ๊บเก๋เองนะคะ AC นะคะใส่เสื้อ AC นะคะทุกคนคือวันนี้เราก็เปิดคลิปก็ดูคนในบ้านแค่นี้แหละมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ว่าพี่ชายของกิ๊บเก๋ก็ไม่อยู่ทั้งสองคนนะคะซึ่งมันก็ไปทำงานของใครของมันนะคะแล้วก็จะไม่ยุ่งกับเขา <laughs> คนไม่รู้ไม่รู้หรอกคนรู้แทบช็อกกิ๊บเก๋เปิดคลิปให้ดูคนในบ้านแล้วกิ๊บเก๋ก็จะไปกินยำต่อนะคะ ทุกคนจะไปหากินยำกับพวกกับน้องไก่แก้วนะคะ ทุกคนถ้าใครนะคะที่อยากให้กิ๊บเก๋ซื้อทองให้แม่ทั้งสองนะทั้งสองคนนะคะ ทุกคนก็ไปหาสปอนเซอร์มาได้นะเดี๋ยวจะซื้อให้คนละบาทหนึ่งไปเลยแต่ท่านไม่มีเงินอยู่ตอนนี้
หมูหันพร้อมแล้วนี่
เป๊ะ มีหมูหันแล้วหนึ่งแล้วก็จะไม่กินนะคะ ทุกคนเพราะเราจะอ้วนนะคะ เราจะไม่กินแล้วก็ต้องรอไปกินยำนะคะ ทุกคนงั้นวับไปร้านยำเลย ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงร้านยำแล้วนะคะ ทุกคนแล้วเราก็สั่งอาหารไปเยอะมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังรออาหารอยู่นะคะคนแล้วเราก็อยู่กับน้องไก่แก้วด้วยนะคะรู้จักเปล่า
สวัสดีค่ะ
รู้จักเปล่าเราคือไผ่พี่เก๋ยังโมโหอยู่ <laughs> หยอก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 น้องสาวนะคะ ทุกคนแล้วก็มากับพลทหารด้วยนะ <laughs> แต่ว่ามือกล้องของเราก็คือน้องใบหม่อนนะคะเดี๋ยวจะทิ้งเฟซไว้ให้นะ ก็รอเมนูมานะคะ ทุกคนก็จะมาชิมให้ดูว่าร้านยำที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหน
ร้านยำคำแพง
อยู่ที่
นาถ่อน
อยู่นาทอนจังหวัดหรือตำบลนาทอนนะคะ
ตำบลนาถ่อนค่ะ
ทุกคนมีเซเว่นนะจะบอกให้มีเซเว่นนะเจริญมากนะคะเจริญกว่าบ้านเก๋อยู่นิดนึงเราก็รอชิมยำนะคะ ทุกคน
ก็คือของที่เราสั่งไปนะคะ ก็คือทางร้านนะคะ ของไม่มีนะคะ วันนี้ก็เลยได้แค่นี้นะคะ ทุกคนค่ะ
ได้แค่3อย่างครับทุกคนเข้ามาอุตสาหมูไปต้องหมักหลายสั่งต้องหมักหลายงั้นมาชิมกันเลยครับทุกคนให้พลทหารกับน้องไก่แก้วชิมไปก่อนนะคะ
signature ร้านนี้นะคะ ก็คือยำหอยนางรมนะคะแต่แก้วชอบกินร้านนี้มากเพราะว่าอร่อย
เข้ามาเลย
ค่ะ
เผ็ดปะ
มาก
อร่อยนะคะทุกคนอ่ะนาโนะต่อพลทหารชอบกินนะคะสปอนเซอร์ได้ค่ะทุกคนพลทหารชอบกิน ไม่อยากเผ็ดดี
คน
อร่อยปะ
อร่อยมากเลยทุกคน
แต่กิ๊บเก๋นะคะทุกคนชอบกินกุ้ง อร่อยนะคะทุกคน มัน งั้นขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยว มาต่อ ค่ะทุกคนเราก็กินอิ่มแล้วนะคะ ทุกคนแต่ก็ ยังบ่ซาเผ็ดอยู่แล้วก็สภาพ
แสดงว่าพี่กิฟกินเผ็ดไม่ได้
ใช่กินเผ็ดไม่ได้สภาพก็เก็บแล้วเหลือแค่นี้แหละเหลือแค่นี้ให้ดู
ก็คืออร่อยมากนะคะวันนี้
ใช่อร่อยไหมนาโน ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กิ๊บเก๋ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ฝากไปติดตาม TikTok แล้วก็ Facebook กิ๊บเก๋ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บาย